สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ พบกับผมเจษ Comic World มากับช่วง Star Wars Day กันอีกแล้ว หลังจากคลิปยูซานหว่องนะครับทำให้ผมได้รู้ว่าเอ้ยเออเรื่องนี้มันก็มีคนสนใจเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องต่อกัน ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจไม่แพ้กับคลิปยูซานหว่องเลย ทุกคนที่ดู Star Wars ในหนังเนี่ยคงจะรู้ใช่ไหมครับว่า Palpatine เนี่ยคือใคร เป็นจักรพรรดิผู้เป็นทรราชที่กระหายอำนาจนะครับ เป็นตัวร้ายแห่งจักรวาล เป็นแบบผู้บ้าสงครามที่สั่งทำลายดวงดาวไว้ทั้งดวงฆ่าชีวิตคนเป็นพันล้านได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เราคงคิดว่าโอ้โห Palpatine เนี่ยร้ายที่สุดแล้วคงไม่มีใครร้ายไปกว่านี้ได้อีกแล้ว เพราะว่านั่นนะครับเป็นข้อมูลที่หนังเนี่ยเสนอออกมาด้านเดียว แบบจักรวาลหนังเนี่ยมันจะมีมิติที่ไม่เยอะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดมันเยอะไปเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเรื่องนี่งง แล้วก็แบบเอ้ยตัวละครสรุปตัวนี้จะดีหรือร้ายกันแน่ แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าในจักรวาล Legend เนี่ยตัวละครตัวละครหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะ ความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของบทและตัวละครนะครับมันจะเยอะกว่าในหนังเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถหาข้อมูลอะไรที่มันสนุกสนุกแปลกๆได้จาก Legend อีกมากมายเลยครับอย่างในคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงด้านอีกด้านของ Palpatine ที่ไม่ค่อยมีคนคิดกันนะครับว่าจริงๆแล้ว Palpatine เนี่ยอาจจะเป็นผู้กอบกู้ของกาแล็กซี่ก็ได้นะครับเป็นฮีโร่ตัวจริงเลย คงงงกันใช่ไหมครับก่อนที่จะว่าผมนะครับว่าผมเพ้อเจ้อเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่แฟนๆ Star Wars ฝรั่งเนี่ยเขาคิดกันขึ้นมา แล้วผมบอกได้เลยว่าแฟนๆ Star Wars ฝรั่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยลงลึกและเข้มข้นกันขนาดไหน เขามีแบบ fan theory เขาแบบโอ้โหไปไกลกว่าพวกเราเยอะ ซึ่งเขาคิดทฤษฎีนี้ออกมานะครับแล้วผมเห็นด้วยเป็นอย่างมาก ว่าเจตนาของ Palpatine เนี่ยที่ทำทุกอย่างลงไปเนี่ยเพื่อจะปกป้องกาแล็กซี่นะครับจากภัยอันตรายที่ใหญ่หลวงยิ่งกว่า Empire เยอะ ไปรับฟังกันดีกว่านะครับกับทฤษฎีนี้ว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่ เรื่องนี้นะครับมันเริ่มต้นขึ้นที่เหตุการณ์ Outbound Flight นะครับซึ่งไอเหตุการณ์ Outbound Flight เนี่ยมันเป็นหนังสือใช่ไหมที่เกี่ยวกับการที่เจไดนะครับส่งทีมสำรวจเนี่ยออกไปสำรวจนอกกาแล็กซี่ผ่านทางเขตขอบกาแล็กซี่หรือว่า Outer Rim เนี่ยซึ่งการสำรวจครั้งนี้นะครับทีมสำรวจนะครับได้ไปพบกับสปีชีส์ยูซานหว่องเข้า จึงเป็นครั้งแรกนะครับที่กาแล็กซี่หลักของเราเนี่ยได้พบกับภัยอันตรายใหม่ที่เป็นแบบสิ่งมีชีวิตนอกกาแล็กซี่อ่ะซึ่งจริงๆอีเวนต์นี้นะครับมันมีอะไรเยอะมากเลยแต่ว่าผมจะขอไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ซึ่งไอ้โปรเจกต์ Outbound Flight เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ใช่ไหมมันรู้เฉพาะแบบสภาเจไดหรือว่าตอนนั้นนะครับคนที่คุมรัฐบาลอยู่ก็คือ Chancellor Palpatine นั่นเองตอนนั้นยังไม่เป็น Emperor นะซึ่ง Palpatine นะครับตอนแรกเนี่ยแอบวางแผนที่จะทำลายไอ้ยานลำนี้ยาน Outbound Flight เนี่ยเพราะว่าด้วยเหตุผลที่มีเจไดสิบแปด คนเนี่ยได้โดยสารอยู่ในยานลำนั้น Palpatine เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดระเบิดยานลำนี้ได้เนี่ยเขาจะเป็นต่อขึ้นเยอะในสงครามที่จะมีในอนาคต แต่พอข่าวเรื่องที่ยาน Outbound Flight เนี่ยไปพบสปีชีส์ยูซานหว่องมาเนี่ย Palpatine นะครับเลยยิ่งจำเป็นที่ต้องทำลายยาน Outbound Flight ลำนี้ เพราะว่า Palpatine เนี่ยรู้ถึงภัยอันตรายที่ยูซานหว่องเนี่ยนะครับจะสร้างให้กับกาแล็กซี่ได้ และเขาเองนะครับรู้ว่ารัฐบาลสาธารณรัฐเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต้านทานภัยลุกรานนี้ได้ เขาเลยจำเป็นนะครับที่จะต้องสั่งทำลายยาน Outbound Flight ไม่อย่างนั้นสปีชีส์ยูซันวองเนี่ยจะรู้ได้นะครับว่าพวกเขาอยู่กาแล็กซี่ไหนแล้วตามมาถูกนะครับ ซึ่งนั่นนะครับจะทำให้ทุกอย่างที่ Palpatine วางแผนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยพังไปหมดเลย ซึ่งที่พูดไปทั้งหมดนะครับหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวกับ Palpatine ยังไงที่ Palpatine จะเป็นผู้กอบกู้จักรวาลมาครับเรามาเริ่ม fan theory กันที่จะอธิบายเหตุผลทั้งหมดเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่เหตุการณ์ Outbound Flight ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในปี ยี่สิบเจ็ด บี บี วาย ก่อนที่จะมีสงคราม Clone War ก่อนที่จะมีกองทัพโคลนก่อนที่จะแบบมีฝ่ายต่างๆในกาแล็กซี่ที่มีกำลังทหารในการสู้กันเนี่ยตอนนั้นนะครับเรียกได้ว่ากาแล็กซี่เนี่ยอยู่ในยุคที่สงบมากทำให้การปรากฏตัวของชาวยูซันหว่องเนี่ยเป็นภัยคุกคามอันดับแรกของกาแล็กซี่เลยที่ Palpatine คิด Palpatine นะครับเลยต้องรีบดำเนินแผนการของเขาก่อนที่ชาวยูซานเนี่ยจะเดินทางมาถึงกาแล็กซี่ได้ Palpatine นะครับเลยเริ่มดำเนินแผนการของเขาเป็นไปตามเนื้อเรื่องของหนังอย่างที่เราเห็นเลยว่า Palpatine เนี่ยได้วางแผนให้กาแล็กซี่นะครับเกิดเป็นฝักฝ่ายขึ้นแล้วก็ทำการสู้รบกันเองเพื่อให้เขานะครับมีอำนาจในการสร้างกองทัพ Grand Army ขึ้นมาในการที่จะเป็นรากฐานของการก่อตั้งจักรวรรดิในอนาคตนะครับเพราะว่า Palpatine นะคิดว่าการปกครองแบบสาธารณรัฐนะครับมันไม่มีอำนาจและมันไม่แข็งแกร่งพอที่จะแบบคุมประชากรในดวงดาวต่างๆได้เขาคิดนะครับว่าเสรีภาพเนี่ยจะสร้างความอ่อนแอให้กับกาแล็กซี่เลยจำเป็นที่จะต้องใช้จักรวรรดินะครับในการสร้างออเดอร์แล้วก็กฎเพื่อมาคุมดวงดาวต่างๆให้เกิดสันติเท่านั้นเองและการปกครองแบบจักรวรรดินะครับทำให้เขาเนี่ยมีอำนาจทางการทหารได้อย่างเต็มร้อยเพราะอำนาจอยู่ที่เขาคนเดียวซึ่งมันจำเป็นนะครับในการที่จะเตรียมการรับมือกับชาวยูซานวองที่จะมาบุกกาแล็กซี่ของเราในอนาคตแต่ด้วยความที่แค่กองยานกับกองทหารเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่พอในการตั้งรับกับยูซานวอง Palpatine นะครับเลยได้วางแผนที่จะต้องสร้างอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเป็นแบบอาวุธขนาดใหญ่ที่จะเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงถึงพลังอำนาจของจักรวรรดิและมีอานุภาพแรงพอที่จะทำลายกองยานหรือว่าดวงดาวทั้งดวงดาวได้เนี่ยสถานีอวกาศ Death Star เลยถูกสร้างมาเพื่อจุดประสงค์ดังกล่าวนี้เพื่อที่จะสร้างระเบียบในกาแล็กซี่และเพื่อที่จะป้องกันกาแล็กซี่จากชาวยูซานนั่นเองครับแบบคือ get ปะ Palpatine เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นจักรพรรดิเนี่ยเขานะครับไม่ได้คิดหรอกที่จะฆ่าคนทั้งกาแล็กซี่ด้วยการใช้ Death Star นะไประเบิดดาวนู้นดาวนี้แต่เขานะครับต้องการที่จะปกครองซึ่งการปกครองเขาเนี่ยนะครับต้องมีระเบียบแล้วก็สันติเพื่อที่จะทำให้กาแล็กซี่เนี่ยสามัคคีและเข้มแข็งพอที่จะสู้กับภัยอันตรายที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นได้นะครับเพราะอย่างที่เราได้บอกไปในคลิปที่แล้วเนี่ยว่าชาวยูซานเนี่ยนะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่กระหายความตายนะครับการฆ่าคือสิ่งเดียวที่พวกนี้ต้องการซึ่งใน Legends อย่างที่เคยได้เล่าไปนะครับหลังจากที่ Death Star ระเบิดเนี่ย New Republic นะครับก็ได้ขึ้นมาปกครองแทนใช่ไหมซึ่งพอยูซานหว่องนะครับได้บุกมาเนี่ยต่อให้ New Republic จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปนะครับแต่ผลของสงครามเนี่ยก็ได้สูญเสียชีวิตไปกว่าสามร้อยล้านล้านชีวิตเลยนะซึ่งผมคิดว่านะถ้าเกิดเรายังมี Death Star อยู่เนี่ยจำนวนผู้สูญเสียนะครับจะลดลงไปมากเลยท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้เห็นด้วยกับผมหรือเปล่าถ้าเกิดไม่เห็นด้วยนะครับยังไงอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมอยากรู้ความเห็นของทุกคนมากๆยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกับ fan theory เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อยู่บ้านปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ May the Force be with you บ๊ายบาย.